สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ 19 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อสถานการณ์โลกในปัจจุบันที่คริสเตียนผู้เชื่อและคริสตจักรควรที่จะอธิษฐานเผื่อ ในหัวข้อที่ 1 ให้เราอธิษฐานเผื่อสภาวะสงครามและความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ พี่น้องครับสงครามในปัจจุบันเกิดขึ้นอยู่หลายพื้นที่ไม่ว่าจะบริเวณยูเครน กาซาและซูดานกำลังส่งผลกระทบ ต่อมนุษยชาติโดยเฉพาะการขาดแคลนอาหารและวิกฤตด้านมนุษยธรรม ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 9 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าคนที่สร้างสันติก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องครับให้เราอธิษฐานให้เกิดสภาวะสันติสุข ความสงบสุขเกิดสันติภาพท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 2 ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ลี้ภัยและผู้อพยพจากสภาวะสงคราม พี่น้องครับมีผู้คนนับล้านคนต้องหนีออกจากบ้านเกิดเนื่องจากความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่มีความ ขัดแย้งอย่างรุนแรงทางด้านตะวันออกกลางในยูเครนและซูดานพี่น้องครับในเลวีนิติบทที่ 19 ข้อ 33-34 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า เมื่อคนต่างด้าวอาศัยอยู่กับเจ้าในแผ่นดินของพวกเจ้าห้ามข่มเหงเขา คนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับพวกเจ้านั้นก็เป็นเหมือนคนท้องถิ่นของเจ้าจงรักเขา เหมือนกับรักตัวเองเพราะว่าพวกเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ลี้ภัยและผู้อพยพด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 3 ให้เราอธิษฐานเผื่อวิกฤตสภาพภูมิอากาศ พี่น้องครับในปี 2024 ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ เป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ และโลกได้ผ่านเกณฑ์ความร้อนที่ 1.5 องศาเซลเซียสเป็นครั้งแรก การประชุม COP30 ในประเทศบราซิลนั้นเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราได้ตระหนักว่าโลกของเรานั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไป ในปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 15 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้น อาศัยอยู่ในสวนเอเดน ให้ทำและดูแลสวน พี่น้องครับ ในเวลานี้ให้เราอธิษฐานเผื่อวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่มนุษย์จะตระหนักเห็นถึงความสำคัญ และช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างเอาไว้ให้ดีงาม ให้เราอธิษฐานเผื่อสภาพอากาศภูมิอากาศด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 4 ให้เราอธิษฐานเผื่อความไม่เท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจและปัญหาความยากจนด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ จัดอยู่เป็นปัญหาระดับโลกในอันดับที่ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้โลกเนี่ยเต็มไปด้วยความเสี่ยง อาจจะกระตุ้นให้เกิดความไม่สงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่กำลังพัฒนา สุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 8 ถึงข้อ 9 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า จงอ้าปากของเจ้าแทนคนใบ้ เพื่อสิทธิของทุกคนที่กำลังจะพินาศ จงอ้าปากของเจ้า พิพากษาอย่างชอบธรรม จงให้ความยุติธรรมแก่คนยากจน เข็ดใจ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานเผื่อความยากจน สภาวะปัญหาทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในท่ามกลางผู้คนมากมายด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ 5 ให้เราอธิษฐานเผื่อเรื่องการข่มเหงคริสเตียนทั่วโลก พี่น้องครับ คริสเตียนในหลายประเทศยังคงเผชิญกับการถูกกดขี่ข่มเหง ถูกจำกัดด้านเสรีภาพทางศาสนา และต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงต่างๆมากมายที่กำลังเกิดขึ้น ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 3 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังอยู่ เหมือนหนึ่งว่าพวกท่านก็ถูกคุมขังอยู่กับพวกเขาด้วย จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำทารุณ เหมือนหนึ่งว่าร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วย พี่น้องครับ ให้เราระลึกถึงประเทศที่กำลังถูกกดขี่ข่มเหง ผ่านทางความเชื่อนะครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าที่เสริมกำลังเขา ให้เขามีกำลัง มีความเชื่อที่มั่นคง และให้พระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เรื่องราวต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ให้เราอธิษฐานเผื่อคริสเตียนทั่วโลกที่ถูกข่มเหงด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 6 ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำโลก และการเมืองระหว่างประเทศ พี่น้องครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำในหลายประเทศรวมถึงวิกฤตภายในหลายประเทศเช่นเดียวกัน ที่ต้องการปัญญาและความยุติธรรมจากพระเจ้าในพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ2บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐาน ทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูงเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบ และมีสันติ ในทางพระเจ้าและเป็นที่นับถือพี่น้องครับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำโลกและการเมืองระหว่างประเทศต่างๆด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 7 ให้เราอธิษฐานเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์และการละเมิดสิทธิมนุษยชน พี่น้องครับปัญหาการค้ามนุษย์แรงงานทาส และการเอารัดเอาเปรียบยังคงเป็นปัญหาร้ายแรงทั่วโลกนะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ17บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า จงฝึกทำดี จงเสาะหาความเป็นธรรมจงแก้ไขการบีบบังคับ จงแก้ต่างให้ลูกกำพร้าพ่อ จงสู้ความเพื่อหญิงม่ายพี่น้องครับในวันนี้ให้เราอธิษฐานเผื่อปัญหาการค้ามนุษย์และการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่จะได้รับการแก้ไขและหมดไปจากโลกใบนี้นะครับขอความยุติธรรมของพระเจ้าทรงส่องแสงและทรงอวยพระพรปัญหาเหล่านี้ที่จะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 8 ให้เราอธิษฐานเผื่อความแตกแยกในสังคมและการประท้วงที่กำลังเกิดขึ้น พี่น้องครับการแบ่งขั้วทางสังคมถูกจัดอันดับเป็นความเสี่ยงอันดับ 4 ของโลก มีการประท้วง นำโดยเยาวชนทั่วโลกมากมายนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 3 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้นโดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพันพี่น้องครับแม้ว่าในปัจจุบันจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ความเห็นที่แตกต่างนั้นเราจะไม่นำไปสู่ถึงความแตกแยกหรือการประท้วงที่รุนแรงที่เกิดขึ้นจนทำให้เกิดการสูญเสียมากมายขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราทั้งหลายจะมีเวทีและมีโอกาส ที่จะทำให้เกิดสันติวิถีขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังมีในเวลานี้ให้เราอธิษฐานเผื่อปัญหาความแตกแยกในสังคมและการประท้วงที่กำลังเกิดขึ้นด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 9 ให้เราอธิษฐานเผื่อวิกฤตด้านสุขภาพและการระบาด พี่น้องครับในปัจจุบันการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียม โรคระบาดและการดูแลสุขภาพทางจิตใจนั้นยังเป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับหลายๆประเทศ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับที่ผู้คนเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมและทันเวลาในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 14 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์จะได้รับการรักษาขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดข้าพระองค์จึงจะรอดได้เพราะพระองค์ทรงเป็นที่สรรเสริญของข้าพระองค์พี่น้องครับให้เราอธิษฐานที่พระเจ้าจะนำการเยียวยารักษาและช่วยให้ทุกคนจะสามารถได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพและโรคระบาดด้วยกันนะครับ ในหัวข้อที่ 10 ให้เราอธิษฐานเผื่อการประกาศข่าวประเสริฐในยุคสุดท้ายพี่น้องครับในปัจจุบันเราอยู่ในยุคสมัยที่ทุกอย่างนั้นรวดเร็วเราทั้งหลายมีโอกาสและมีความท้าทายในการเผยแพร่พระกิตติคุณท่ามกลางเทคโนโลยีสมัยใหม่ และขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราทั้งหลาย จะสามารถปรับตัวเข้าสู่ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในสังคมได้มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 ถึง 20 บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค พี่น้องครับในท่ามกลางสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงและมีความท้าทาย ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ที่เราจะมีหัวใจที่กล้าในการประกาศข่าวประเสริฐ และมีวิธีการที่จะนำเสนอข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นไปยังสู่ผู้คนอีกมากมาย ให้เราอธิษฐานเผื่อภารกิจทางด้านการประกาศข่าวประเสริฐด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าในปัจจุบันสถานการณ์บนโลกใบนี้จะเกิดปัญหา ความแตกแยก ความรุนแรง เกิดสภาวะสงคราม เศรษฐกิจ รวมไปถึงการกันดารอาหารมากมาย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาระลึกถึงพี่น้องเหล่านั้นที่กำลังประสบพบภัยต่างๆ ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เสริมกำลังประทานสันติสุขให้กับเขา ที่เขาจะมีกำลังที่จะสามารถเผชิญกับวิกฤตปัญหาที่กำลังอยู่รอบกายในเวลานี้ได้เถิด ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่คริสเตียนจะไม่อยู่นิ่งเฉย แต่จะลุกขึ้นอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ ลุกขึ้นหยิบจ่าย และช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบความทุกข์ยากลำบาก ที่เราทั้งหลายจะไม่เป็นเพียงแค่ผู้ชม แต่ขอพระเจ้าทรงดลใจให้เราทั้งหลายที่จะลุกขึ้นเป็นผู้ที่ทำพันธกิจเป็นพันธกรของพระองค์รับใช้พระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัตย์ซื่อในการอธิษฐาน และระลึกถึงผู้ที่กำลังเจ็บป่วย ผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมาน เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีส่วนหนึ่งในการร่วมรับใช้พระองค์ และระลึกถึงพวกเขาอยู่เสมอ จึงขอฝากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้อธิษฐานทูลขอให้อยู่ในการทรงนำในการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ขอให้เราอธิษฐานด้วยใจจริง เชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของพวกเรา และพระองค์จะทรงทำการในโลกนี้ผ่านประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ